การเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านห้วยสีเสียด และโรงเรียนบ้านส้าน กลุ่มคุณภาพการศึกษาหลักเมือง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 1 ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษา นายเจษฎาบุตรดีชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยสีเสียด และรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านส้าน ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยสีเสียด จำนวน 8 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านส้าน จำนวน 1 คน ข้อมูลนักเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1-3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ข้อมูลณวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 โรงเรียนบ้านห้วยสีเสียด ประกอบด้วยนักเรียนจำนวน 70 คน และนักเรียนโรงเรียนบ้านส้านจำนวน 5 คน รวมนักเรียนทั้งสองโรงเรียนจำนวนทั้งหมด 75 คน โดยก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านห้วยสีเสียด และโรงเรียนบ้านส้าน ได้จัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อกำหนดกรอบแนวทางในการขับเคลื่อนสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เพื่อจะมาเติมในส่วนที่มัน
นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากชุมชน ร่วมกันทำความสะอาดบริเวณรอบๆโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียน ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา แต่งตั้งครูเวรประจำวัน ทำหน้าที่รับส่งนักเรียนในช่วงเช้าและช่วงเย็น มีจุดรับและส่งนักเรียนในช่วงเช้าและหลังเลิกเรียน โดยคำนึงถึงสวัสดิภาพของนักเรียนเป็นสำคัญ มีการสำรวจมุมอับและมุมเสี่ยงที่อาจเป็นอันตรายต่อนักเรียน ประตูโรงเรียนได้รับการซ่อมแซมแข็งแรง และโรงเรียนมีกล้องวงจรปิดรอบๆบริเวณโรงเรียนจำนวน 6 ตัว ไว้คอยดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียนทุกคน ครูทำความสะอาดโรงอาหารก่อนเปิดภาคเรียนให้พร้อมใช้งานทันเปิดภาคเรียน ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ พร้อมใช้งาน แยกห้องน้ำนักเรียนชายหญิงอย่างชัดเจน อาหารกลางวันนักเรียนมีคุณค่าทางอาหารตามหลักโภชนาการครบ 5 หมู่ มีจุดบริการน้ำดื่มที่ถูกสุขอนามัยไว้คอยบริการนักเรียนทุกคน ด้านการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน นักเรียนทุกคนได้รับหนังสือเรียนและอุปกรณ์การเรียนที่เพียงพอต่อการเรียนรู้ครบทุกคน ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอยู่เสมอ นักเรียนชั้นอนุบาล 3 มีความพร้อมในโครงการบ้านนักวิทย์น้อย 100% ออกแบบกิจกรรมและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง จัดสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนหลังเลิกเรียนทุกวัน มีการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงเพื่อจัดทำข้อมูลสารสนเทศด้านสุขภาพของนักเรียนทุกคน ผู้บริหารสถานศึกษาเยี่ยมนิเทศชั้นเรียนทุกห้องเรียน เพื่อสำรวจความต้องการจำเป็นในชั้นเรียน และเพื่อพัฒนาการจัดการคุณภาพการศึกษาให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลยิ่งขึ้นไป
ไม่จัตวา